ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ วันนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เป็นเสนอเมนูเป็นหอยเชลล์ผัดพริกเผาพี่น้อง มื้อนี้หอยเชลล์ผัดพริกเผาแบบมาเผ็ดๆ พี่น้อง มื้อนี้พริกเผาแบบทำเองนะครับเนาะ ไม่ใช่พริกเผาตลาดนะครับผม เป็นพริกเผาทำเอง มาพี่น้อง บ่หลายครับผม แซ่บๆ ในกันพร้อมกับสวยเล็กน้อยผม เดี๋ยวแสบท้องพี่น้อง แซ่บๆ ในกันครับผม คำแรกแหกมัน ผัดมาแบบเผ็ดๆ เลยพี่น้อง ใส่ข้าวหน่อยกัน เข้มข้นดี เผ็ด เผ็ดแบบถึงใจเลยพี่น้อง หอมพริกเผามาก ใส่ข้าวนำพี่น้อง มันจะบ่แสบท้อง <laughs> สองคำรู้เรื่องเลย เข้มข้นมากๆ หอยแบบฉ่ำครับพี่น้อง บักแพร้ว ผัดใส่โหระพาเลยครับเนาะ หอมคักขนาด หอยเชลล์มีเนื้ออวบพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง รสชาติออก หวานๆนิดนึงพี่น้อง เผ็ด เผ็ดๆนัวๆหวานๆ ฟินขนาด น้องมะนาวย่างฉ่ำเลย นะ พริกเผาสูตรเจ้าของเองพี่น้อง แซ่บคักอีหลี หอยเชลล์เนี่ยครับ มีทั้งไข่กับบ่ไข่พี่น้อง ส่วนหลายเป็นไข่ มันเจียวไข่อะ นะครับ มีอากาศครึ้มพี่น้อง บ่มีแดดเลย มา จัดไปพี่น้อง ทำยังไง โหระพา น้ำเปียกๆพี่น้อง เปียกหอย มาครับ โอ้ เผ็ดพี่น้อง ของไทยเหรอ มาสุดท้ายครับ จัดไป โอเค ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินหมูมามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันนะผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม